วิวัฒนาการที่ยิ่งใหญ่คือตอนนี้ วิวัฒนาการที่ยิ่งใหญ่คือตอนนี้ ไม่ใช่แสนปีหรือหลายล้านปี แต่ตอนนี้ วิวัฒนาการที่ยิ่งใหญ่ไม่เคยอยู่ในอนาคต มันเกิดขึ้นเสมอในตอนนี้ ภายในตัวคุณและรอบๆตัวคุณ ถ้าคุณพร้อมที่จะก้าวเดินวิวัฒนาการนี้แล้ว Great Evolution จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณตอนนี้ พร้อมที่จะเติบโตหรือยัง คุณพร้อมที่จะพัฒนาแล้วหรือยัง ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นไปกว่าการได้รู้ว่า การเปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการนี้กำลังเกิดขึ้น และมันกำลังเกิดขึ้นในชีวิตคุณในตอนนี้ คุณคือขั้นต่อไปของเผ่าพันธุ์มนุษย์ มนุษย์หลายมิติ คุณสามารถเดินทางได้ในสิ่งที่เรียกว่า มิติที่ห้า ในมิตินี้ คุณจะได้สัมผัสกับตัวตนที่แท้จริงของคุณมากขึ้น และได้รับพลังที่แท้จริงของคุณ เราช่วยให้คุณบรรลุขั้นวิวัฒนาการนี้ วิวัฒนาการของคุณเปลี่ยนแปลงเล็กๆในจิตสำนึกของคุณ อาจส่งผลกระทบอย่างมากต่อจักรวาล เพราะคุณเข้าใจว่าทุกอย่างเชื่อมโยงกันแค่ไหน และทุกคนในจักรวาลนั้นเชื่อมโยงกันแค่ไหน ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในจักรวาลนั้นเชื่อมโยงกันในทางใดทางหนึ่ง ทุกอย่างเชื่อมโยงกัน แม้ว่าคุณจะมองไม่เห็นมัน ได้ยิน หรือรู้สึกถึงความเชื่อมโยงนั้น ไม่มีใครแยกจากคนอื่น ทุกอย่างที่มีอยู่ตั้งแต่อะตอมที่เล็กที่สุด ไปจนถึงกาแล็กซี่ที่ใหญ่ที่สุด มีการเชื่อมโยงกัน เส้นใยแสงที่เล็กที่สุดบนดวงดาว หรืออะตอมที่ชาร์จลอยได้อย่างอิสระในอวกาศทั้งหมด เป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ใหญ่กว่า จักรวาลเป็นหนึ่งองค์กร รวมทั้งรวม ไม่มีการแบ่ง ทุกอย่างไม่สามารถแยกออกจากกับทุกอย่างได้ มันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมของการเชื่อมต่อ คุณเชื่อมต่อกับโลก ต้นไม้ และดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์เชื่อมต่อกับคุณ เหมือนกับต้นไม้ แม่น้ำ และภูเขาเชื่อมต่อกัน ทุกอย่างเชื่อมโยงเข้าด้วยกัน ไม่มีคำว่าพลัดพราก มีความเชื่อมโยงกับจักรวาลตลอดเวลาที่คุณหายใจเข้า หายใจเข้า หายใจออก เมื่อคุณหายใจเข้า คุณสูดออกซิเจน เมื่อคุณหายใจออก คุณหายใจออกคาร์บอนไดออกไซด์ มีการร่วมกันระหว่างต้นไม้อย่างต่อเนื่อง ขณะที่พวกเขาดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และหายใจออกซิเจน วันนี้มะม่วงบนต้นจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายคุณ และพรุ่งนี้ร่างกายของคุณจะกลายเป็นปุ๋ย และอาหารสำหรับต้นไม้ มันเป็นการแลกเปลี่ยนที่ไม่มีวันสิ้นสุด ทุกอารยธรรมมีความเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน การเชื่อมโยงบนพื้นฐานของพลังงานเดียวกันที่ไหลผ่านกาแล็กซี่ทั้งหมด คุณเชื่อมโยงพันธุกรรมกับอารยธรรมอื่นด้วย หากดาวย้าย แม้แต่จำนวนน้อยที่สุด ตำแหน่งของดวงดาวอื่นๆจะเปลี่ยนไป มันเป็นผีเสื้อเอฟเฟกต์ ผีเสื้อเอฟเฟกต์เป็นคำของทฤษฎีความวุ่นวาย การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในรัฐ ในช่วงเวลาที่เฉพาะเจาะจง สามารถกระหน่ำไปทั่วจักรวาล ในระยะเวลาที่เหลือเชื่อ ทุกอย่างในระบบสุริยะของคุณ ไม่ว่าจะเป็นดาวเคราะห์ ดวงจันทร์ หรือดาว ส่งผลต่อส่วนที่เหลือของจักรวาล ถ้าคุณภาพจักรวาลเป็นประเภทของเก้าอี้โยกขนาดใหญ่ แล้วทุกคนของเก้าอี้โยกในท้องถิ่นของเรา จะมีอิทธิพลต่อส่วนที่เหลือของกาแล็กซี่ เพราะทุกอย่างในกาแล็กซี่เชื่อมต่อกันผ่านแรงโน้มถ่วง การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในอุณหภูมิ หรือความดัน อาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ในประเทศ ภูมิประเทศ หรือสภาพอากาศ ถ้าคุณก้าวเข้าสู่มิติที่ห้า และสั่นสะเทือนที่ความถี่ที่สูงขึ้น คุณจะได้สัมผัสกับการเชื่อมโยงที่มากขึ้นกับจักรวาล คุณจะรู้สึกบวก และได้รับการยกย่องมากขึ้น และนี่จะทำให้คุณรู้สึกใกล้ชิดกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆในจักรวาล หากคุณมีประสบการณ์การเติบโตทางจิตวิญญาณ และการสั่นสะเทือน ครอบครัวของคุณในโลกอื่นๆ จะได้รับผลกระทบ และได้รับผลประโยชน์เช่นเดียวกัน ในเวลาเดียวกัน การเติบโตทางจิตวิญญาณของคุณล่าช้า ส่งผลกระทบเชิงลบต่อพวกเขา ชะลอความคืบหน้าของพวกเขาไปสู่มิติที่สูงขึ้น ตัวแทนของเพอาเดียน อาร์คทูเรียน ซีเรียส และไลแลน สามารถสแกนไปยังระดับที่ละเอียดอ่อน สิ่งที่เกิดขึ้นบนโลก และวิธีผันผวน สั่นสะเทือน ของผู้คน ส่งผลกระทบต่อพวกเขาในทางใดทางหนึ่ง ดังนั้น อารยธรรมที่ทันสมัยที่สุดทั้งหมดในจักรวาล มีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์โลก ไปยังมิติที่ห้า เราทุกคนเป็นลูกของจักรวาล และโชคชะตาของเราเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง ถ้าเราจะสร้างสันติภาพในจักรวาลนี้ เราต้องสร้างสันติภาพบนโลกทุกดวง เรามั่นใจว่าความพยายามร่วมกันของเราจะส่งผลที่ยอดเยี่ยม เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมกับคุณในความพยายามนี้ และเราหวังว่าจะมีอนาคตที่สดใสด้วยกัน เรารักคุณมาก เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก